ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ <coughs> เสียงก็แหบแห้งนะครับก็ นะตามภาษาคนแก่นะ <laughs> ครับก็ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามอยู่ประจำแล้วก็ ที่มาเป็นกำลังใจให้กำลังใจมาทุกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาดูกันเป็นเลขวิ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขวิ่งนะครับวิ่งสองตัวบนล่างนะครับส่วนมากก็จะมาทุกครั้งนะครับยังไม่พลาดนะครับก็เข้ามาแล้วก็ สิบสาม สิบสี่งวดนะครับ ถือว่าเป็นเลขวิ่งที่น่าติดตามมากนะครับ สูตรนี้ก็ งวดที่แล้วผมก็ลงไว้นะครับลงไว้ให้แต่มันก็ รู้สึกว่าผิดพลาดนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนะครับก็ มาดูกันใหม่นะครับ ครับ ตัวเลขของเรานะครับเข้ามาก็หลายงวดนะครับสองตัวมาตัวนะครับเลขที่ออกมานะครับเก้าห้าหนึ่งนะครับล่างหกสามนะครับเราได้มาที่นะครับเก้ากับหกนะครับเลขที่ออกมาคือเก้าเก้าศูนย์นะครับถ้าเป็นเลขวิ่งเราก็ได้มาที่เลขบนนะครับ ต่อมาก็หกกับเจ็ดนะครับก็เข้ามาที่เลขบนนะครับ ต่อมาก็แปดกับหกนะครับก็เข้ามาที่เลขแปดล่างนะครับ และต่อมาก็ห้ากับแปดนะครับก็เข้ามาที่ห้าบนแล้วก็แปดล่างนะครับเป็นเลขวิ่งได้ทั้งบนและล่างนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่เลขเก้านะครับเก้าบน เข้ามาที่เลขบนนะครับ และต่อมาก็สองกับสามนะครับสองกับสามก็เข้ามาที่หกสามนะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ ต่อมาก็สี่กับสองนะครับก็เข้ามาที่สี่สามนะครับก็ ถือว่ายังไม่ดีอ่ายังไม่พลาดนะครับ อันนี้ก็เก้ากับหกนะครับก็เข้ามาที่เก้านะแล้วก็หกนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับก็ วิ่งได้ทั้งบนและล่างนะครับ <coughs> ต่อมาเก้ากับหกเหมือนเดิมนะครับก็ได้มาที่หกสองนะครับเก้าบนนะครับ อันนี้ก็มาที่เก้ากับแปดนะครับก็เข้ามาที่แปดบนเก้าล่างนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับว่า งวดนี้จะเดินตัวไหนมาตัวไหนนะครับก็ ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับเข้ามาที่เลขแปดกับเก้านะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับนี่ก็ได้มาที่แปดและเก้าก็เข้ามาที่เก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าก็เข้ามาที่บนและล่างนะครับ ต่อมาก็สามกับหนึ่งนะครับก็เข้าบนเข้าล่างเหมือนเดิมนะครับก็ หนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับ ต่อมาก็เก้านะครับกับห้านะครับก็เข้ามาที่เลขบนนะครับก็เข้ามาที่เก้าศูนย์นะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราได้มาที่เจ็ดและสองนะครับเลขที่ออกมาก็คือสี่สองก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ มางวดนี้จะเดินบนหรือเดินล่างนะครับก็มาดูนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับได้มาที่สองและสามนะครับ การคำนวณของเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับเลขที่ออกมาห้าเก้าสามล่างสี่สองนะครับ เราใช้เก้านะครับบวกสองนะอ่าบวกสามนะครับก็ได้สองนะครับแล้วก็สามบวกสี่ก็ได้มาที่เจ็ดนะครับ อ่าสี่บวกสองนะครับเราก็ได้มาที่หกนะครับ สองบวกเจ็ดก็ได้เก้านะครับแล้วก็เจ็ดบวกสามอ่าบวกหกนะครับก็ได้มาที่เลขสามนะครับ เก้าบวกสามนะครับเราก็ได้มาที่สองนะครับอ่าได้มาที่สองนะครับแล้วก็ยกมาตอนนี้มาก็เป็นเลขสามนะครับ ได้สองกับสามนะครับเราจะยกตัวนี้ขึ้นมาทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เจ็ดและสองนะครับเจ็ดกับสองนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่เก้ากับห้านะครับ อันนี้ก็ได้มาที่สามและหนึ่งนะครับก็ยกหนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ได้มาที่แปดนะครับยกเก้าขึ้นมานะครับ ตอนนี้ได้เก้ากับแปดนะครับเรายกแปดขึ้นมาก็คือเลขแปดตัวนี้นะครับก็ วันนี้เราก็ได้มาที่สองกับสามนะครับสองบวกสามเราก็ได้มาที่นะครับเก้าบวกสามนะครับได้มาที่เลขสองนะพูดผิด <laughs> นะครับสองแล้วก็สามตอนนี้นะครับเราก็ยกมานะครับฉะนั้นเราได้มาที่สองและสามนะครับก็ จะมาหรือไม่นะครับ เน้นๆออกมาน่าจะนะครับ ว่าเลขตัวนี้สวยมากนะครับ หรือจะตัวนี้นะครับก็เราไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำตามสูตรนะครับตามตัวเลขที่เราได้มานะครับ สถิตินะครับก็เข้ามาที่เก้าหกก็เข้ามาที่เลขเก้านะครับหกเจ็ดเข้ามาที่เจ็ดนะครับแปดหกนะครับก็ได้มาที่แปด ห้ากับแปดก็ได้มาที่เก้าอ่าแปดกับห้าก็เข้ามาที่แปดและห้านะครับ อันนี้ก็เก้ากับศูนย์ก็มาที่เลขเก้านะครับ อันนี้ก็สามกับสองเข้ามาที่เลขสามนะครับก็ อันนี้ก็สี่กับสองนะครับเข้ามาที่สี่สองอ่าสี่สามนะครับ อันนี้เก้าเก้ากับหกนะครับเข้ามาที่หกบนเจ็ดล่างห้าหกล่าง อ่า หกบนแล้วก็เก้าล่างนะครับก็พูดผิดพูดถูกนะครับ อันนี้ก็เก้ากับหกนะครับเขาได้มาที่เลขหกนะครับก็ถือว่าเดินดีมากนะครับนี่ก็เข้ามาที่เก้าและแปดนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับก็มาดูต่อนะครับภาพเพลอเลยนะครับ อันนี้ได้มาที่แปดและเก้านะครับเลขที่ออกมาก็คือแปดอ่า นะครับ มองไม่เห็นเลยนะ <laughs> ได้มาที่ห้าแปดห้าห้าเก้าแปดล่างเจ็ดเก้านะครับ ก็เข้ามาที่แปดบนแปดล่างนะครับเก้าบนแล้วก็แปดล่าง พูดผิดอีกแล้วนะ เดินดีนะครับ เข้ามาที่หนึ่งก็เข้าหนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับเก้าก็เข้ามาที่เก้าศูนย์นะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมาเจ็ดกับสองก็เข้ามาที่ สองล่างนะครับงวดนี้สองกับสามนะครับ ก็ เรามาดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับขอ ทุกท่านจงโชคดีนะครับ <laughs> วันที่สิบหก มิถุนายนนะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ